สวัสดีแฟนๆ ภาพยนตร์ผู้ติดตามช่อง PEEPO PLUS และคนที่ดูคลิปนี้ทุกๆคน เนื่องจากในโอกาสเดือนแห่งความรักนะคะ วันนี้เนี่ยเราเลยจะมาเสิร์ฟคอนเทนต์เกี่ยวกับวาเลนไทน์ให้กับทุกๆคนเนี่ยได้รับชมกันค่ะ โดยเรื่องแรกที่เราอยากนำเสนอนะคะก็คือ เรื่องราวในจักรวาล SHREK นั่นเองค่ะ หลายคนเนี่ยอาจคุ้นเคยนะคะ เพราะว่าเราก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ SHREK เนี่ยไปหลายคลิปเหมือนกันนะ แต่ถ้าใครไม่เคยดูหรือว่าไม่คุ้นเคยเลยก็ไม่เป็นไรค่ะ สามารถไปรับชมคลิปเก่าๆได้นะคะ ฝากด้วยนะ และในวันนี้นะคะเราจะพาทุกๆคนมาดู 5 คู่รักสุดหวานฉ่ำจากจักรวาล SHREK ว่ามีคู่ไหนกันบ้าง งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีคู่ไหนบ้างที่รักกันปานจะกลืนกิน ไปรับชมกันเลย และก่อนไปเริ่มรับชมรับฟัง อย่าลืมกด subscribe ไว้รอดูคลิปใหม่ๆจาก PEEPO PLUS กันนะคะ คู่ที่ 1 SHREK และฟิโอนา เปิดกันที่คู่แรกเลยนะคะ ซึ่งเป็นพระนางของเรื่องเลย เราก็จะเห็นเรื่องราวความรักของพวกเขาตลอด 4 ภาคนะคะ รวมไปถึงภาคแยกพิเศษต่างๆด้วย คือถึงแม้ว่าจะเริ่มต้นด้วยการที่ SHREK เนี่ยไปทำตามหน้าที่ แต่การใช้เวลาร่วมกันทำให้พวกเขาเนี่ยเรียนรู้ซึ่งกันและกันซ้ำฟิโอนาเนี่ยยังโดนคำสาปให้เป็นยักษ์ ก็เรียกได้ว่าเขาเกิดมาเพื่อเป็นคู่กันเลยทีเดียว แม้แต่ในอีกไทม์ไลน์นะคะ หลังจากการเซ็นสัญญากับรัมเพิลสติลสกินถึง SHREK เนี่ยจะไม่ได้เป็นคนช่วยฟิโอนาออกมา แต่ทั้งสองเนี่ยก็ได้เจอกัน และมีสัมพันธ์ทางใจที่ดีมากๆ แม้จะจากคนละช่วงเวลา แต่ฟิโอนาก็หลงรัก SHREK คนนี้เข้าให้เต็มปังเลย ซึ่งตลอดเรื่องนะคะก็จะมีฉากสวีทหวานวีดวิวหลายฉากมากเลยล่ะค่ะ และฉากที่เราชอบมากๆเลยนะคะ ก็คงจะเป็นฉากที่ SHREK เนี่ยพาฟิโอน่านะคะไปฮันนีมูนค่ะ สื่อได้เลยนะคะว่าทั้งคู่เนี่ยรักกันมากแค่ไหน นอกจากนี้นะคะ ทั้งคู่เนี่ยยังมีลูกด้วยกันถึง 3 คนเลยนะ อย่างเจ้าหนูเฟอร์กัส ฟาเกอร์ และเฟลิเซียนั่นเองค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นคู่ที่หวานฉ่ำมากๆเลยล่ะ ก็คือต้องยอมให้อันดับหนึ่งกับเขาเลยนะ คู่ที่ 2 ดองกี้และมังกร สำหรับคู่นี้นะคะ ก็เรียกว่าถึงฉากจะน้อย แต่หวานหยดย้อยไม่แพ้คู่แรกเลยล่ะค่ะ แต่ละฉากที่ออกมาตอนสวีทกันนี่ คนโสดก็คงนั่งคิดละ ขนาดลายังมีแฟนเป็นมังกรเลย และทำไมเราถึงไม่มีใครวะ แต่ก็นั่นแหละ ถึงแม้ว่าทั้งคู่เนี่ยจะแปลกไปสักหน่อย เพราะความต่างสายพันธุ์ แต่ก็เป็นคู่ที่ออกแบบมาให้เป็นคู่ที่กลมกล่อมและลงตัวมากๆเลยล่ะถือเป็นอีกหนึ่งคู่รักสุดหวานหยดย้อยที่เรื่อง SHREK เนี่ยเคยมีมาเลย และคู่นี้นะคะก็เป็นอีกคู่ค่ะที่มีลูกด้วยกัน ซึ่งเจ้าหนูพวกนี้นะคะน่ารักมากๆเลย คือเป็นพันธุ์ผสมระหว่างลาและมังกรนะคะ ก็คือเอาดีไซน์ของดองกี้เนี่ยมาผสมกับเจ้ามังกรตัวนี้นั่นเอง create มากๆเลยล่ะ ไหนใครชอบคู่นี้บ้างคะ คู่ที่ 3 ราชาแฮโลและราชินีลิลเลียน ข้ามมาที่รุ่นใหญ่ของเรื่องกันสักหน่อยนะคะ ถึงแม้ว่าในเรื่องเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เห็นฉากสวีทหวานมากมายเหมือน2คู่แรก แต่การที่ทั้งคู่แต่งงานและใช้ชีวิตด้วยกันจนมีลูกสาวอย่างฟิโอนาเนี่ยก็เป็นอันบ่งชี้ชัดแล้วนะคะว่าพวกเขาเนี่ยเป็นคู่ที่รักกันขนาดไหน คือในช่วงข้าวใหม่ปลามันเนี่ยดูท่าแล้วคงจะหวานหยดย้อยไม่ต่างอะไรจาก2คู่แรกเลยล่ะ แถมเรื่องราวความรักของทั้งสองเนี่ยยังพ่วงมาด้วยเวทมนต์วิเศษ โดยอิงจากนิทานเรื่องเจ้าชายกบอีกด้วย ใช่แล้วค่ะแฮโลหรือพ่อของฟิโอนานั้นเป็นกบที่พบรักเจ้าหญิงลิลเลียน ก่อนที่เขาเนี่ยจะไปขอให้นางฟ้าแม่ทูนหัว ช่วยประทานพรความสุขชั่วนิรันดร์มาให้ เขาจึงได้กลายเป็นมนุษย์ และมารู้จักเจ้าหญิงลิลเลียน ก่อนจะแต่งงานกันนั่นเองค่ะ คู่ที่ 4 ชาร์มิงและราพันเซล สำหรับคู่นี้นะคะก็ปรากฏในภาค 3 เท่านั้นค่ะ ซึ่งไปรักกันตอนไหนก็ไม่รู้นะ แต่โผล่มาอีกทีก็คือราพันเซลเนี่ยตลบหลังแก๊งเจ้าหญิงซะแล้ว แน่นอนนะคะว่าเป็นอีกคู่เนี่ยที่มี airtime น้อยมากๆ เพราะไม่ใช่ประเด็นสำคัญที่จะต้องโฟกัสเรื่องราว แต่จากการแสดงออกในตอนที่ทั้งคู่เจอกันตอนเผยความจริงว่าราพันเซลเนี่ยคือนางตัวดี ก็คือหวานฉ่ำมากๆเลยล่ะ สวีทแบบไม่เอาอะไรแล้วชีวิตนี้ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็ไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้อีกเลยค่ะ ก็คือแค่นั้นจริงๆอะแต่ก็ดูหวานและน่ารักดีจ้า และคู่สุดท้ายนะคะ Puss in Boots และ Kitty Softpaw สำหรับคู่นี้นะคะ เรื่องราวจะเกิดในภาพยนตร์ภาคแยกอย่าง Puss in Boots นั่นเองค่ะ แต่ก็จัดว่าอยู่ในจักรวาลเดียวกันกับ Shrek นั่นแหละ ทั้ง Puss และ Kitty นะคะ พบกัน มีการผจญภัยแสนสนุกร่วมกัน ก่อนที่สุดท้ายเนี่ยจะรักและตกลงแต่งงานกัน หากแต่งงานยังไม่ทันเกิดขึ้น Puss ก็ทิ้งคิตตี้เอาไว้ลำพังในงานแต่งทำให้เธอเนี่ยคับแค้นใจมากๆ แต่สุดท้ายนะคะทั้งคู่เนี่ยก็มีเหตุการณ์ที่ต้องให้กลับมาพบกัน และเยียวยาใจ พร้อมปรับความเข้าใจ และเดินทางร่วมกันอีกครั้ง ซึ่งในตอนจบของภาพยนตร์ Puss in Boots ภาค 2 นะคะ พวกเขาเนี่ยก็จะเดินเรือพาเราไปยัง Far Far Away และแน่นอนนะคะว่าเขาจะต้องไปหาเชรคสหายของเขา และยังไม่มีการพูดถึงขั้นต่อไปของความสัมพันธ์นะคะว่าเขาจะได้แต่งงานกันอีกไหม แต่ที่แน่ๆเลยทั้งสองเนี่ยยังใจผูกพัน แม้ว่าจะมีเรื่องกระทบกระทั่งที่ทำเอาความสัมพันธ์เนี่ยเกือบขาดวิ่น ซึ่งก็มีโมเมนต์ขมๆมากมาย แต่ทั้งคู่ก็ยังรักกันหวานชื่นจ้า อ่ะ อันนี้แถมยังมีพ่อหมีกับแม่หมีที่เลี้ยงโกลดิล็อกส์จากเรื่อง Puss in Boots ด้วยนะคะ ก็คือจัดว่าเป็นคู่รักแหละ แต่อาจจะไม่ได้เรียกว่าหวานฉ่ำอะไรมากมาย เพราะเราไม่ได้เห็นโมเมนต์นี้เลยในเรื่อง จึงไม่ได้นำมาจัดใน list นี้นะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ 5 คู่รักจากจักรวาลเชรคทุกๆคนชอบคู่ไหนกันบ้างคะ หรือว่ามีคู่อื่นที่ทุกๆคนเนี่ยเห็นในเรื่องแล้วชอบ แต่ปีโป้ไม่ได้เอามาใส่ก็คอมเมนต์เข้ามาแชร์กันได้เลยนะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้ลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เอาไว้ดูคลิปใหม่ๆจาก Peepo Plus กันนะคะ แล้วก็ขอฝากทุกคอนเทนต์ที่ Peepo Plus เนี่ยเคยทำมาด้วยนะ และเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ Shrek แล้วก็อะไรต่างๆเกี่ยวกับ DreamWorks ให้ทุกๆคนได้ดูกันอีกยาวๆแน่นอน ฝากด้วยนะคะ และเดี๋ยวเจอกันค่ะ บ๊ายบาย